ครับช่วงนี้มาติดตามภาพการลงทุนกับ Money Wise ครับวันนี้การซื้อขายวันสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับให้ไปเล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับหุ้นไทยถือว่าเขียวสดใสนะครับก็ปรับตัวขึ้นมาตั้งแต่เปิดตลาดนะครับวันนี้ถือว่าคึกคักครับการเคลื่อนไหวของหุ้นไทยนะครับวันนี้ก็สอดคล้องกับตลาดหุ้นหลักๆในภูมิภาคเอเชีย ปัจจัยบวกสำคัญเลยนะครับคือภาพของราคาน้ำมันดิบครับถ้าดูกันนะครับราคาน้ำมันดิบนะครับล่าสุดนะครับกลับมายืนทะลุ สี่สิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแน่นอนนะครับเป็นแรงหนุนหุ้นในกลุ่มพลังงานหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมีส่วนถ้าไปลองลองย้อนดูนะครับในฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐครับเมื่อคืนนี้ครับดาวโจนส์นะครับปรากฏว่าเปิดขึ้นมาแรงร้อยกว่าจุดนะครับแต่มีแรงขายออกมาในช่วงท้ายๆตลาดคือปรับตัวลงไปเล็กน้อยนะครับสุดท้ายแล้วลงไปประมาณสักยี่สิบจุดนักทุนเองอาจจะมีการขายออกมาก่อนนะครับเพื่อรอติดตามการประกาศผลประกอบการของภาคเอกชนคืนนี้จับตานะครับ Alco Inc จะประกาศงบออกมาเป็นบริษัทแรกส่วนตลอดทั้งสัปดาห์นะครับก็จะมีธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่นะครับชั้นนำนะครับที่เตรียมจะรายงานผลประกอบการออกมาส่วนปัจจัยบวกหลักๆเลยที่นักทุนเฝ้ารอติดตามคือการประชุมของเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนะครับที่จะเกิดขึ้นเดือนนี้นักวิเคราะห์ในตลาดคาดการณ์กันนะครับว่าการประชุมรอบนี้คงจะยังไม่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลังจากก่อนหน้านี้เองนะครับถ้อยแถลงของประธานเฟดเธอก็ออกมาพูดชัดเจนนะครับว่าเฟดนั้นไม่รีบร้อนที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยยังคงต้องจับตาปัจจัยมากมายนะครับโดยเฉพาะการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกครับส่วนในฝั่งของสหรัฐนะครับสัปดาห์นี้มีตัวเลขเศรษฐกิจเยอะจริงๆนะครับมี Jobless Claim จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์มีตัวเลขเงินเฟ้อนะครับมีตัวเลขยอดค้าปลีกตัวเลขต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเป็นปัจจัยนะครับที่ชี้นำการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นสหรัฐและก็จะส่งผลกระทบมาถึงตลาดหุ้นอื่นๆซึ่งหุ้นไทยเองนะครับก็จะกลับมาเปิดการซื้อขายกันคือวันที่ สิบเก้า เมษายนวันอังคารหน้าครับส่วนถ้าดูกันนะครับภาพล่าสุดของการลงทุนในหุ้นไทยนะครับก่อนที่จะปิดการซื้อขายในช่วงเที่ยงวันนี้ครับหุ้นไทยถือว่าเขียวสดใสอย่างล่าสุดนะครับตอนนี้ครับหุ้นไทยนะครับก็ปรับตัวบวกขึ้นมานะครับ ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่า แปดจุดสามสาม จุดตอนนี้แกว่งตัวประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด จุด เซ็ต ห้าสิบ นะครับบวกไป ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เซ็ต หนึ่งร้อย บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้องเล็ก เอ็ม เอ ไอ นะครับปรับตัวขึ้นไป ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ไปดู top five กันนะครับห้าหลักทรัพย์นะครับที่มีแรงซื้อเข้ามามากที่สุดนะครับวันนี้เขียวกันยกกระดานเช่นกันนะครับกับ top five ของเราครับเบอร์หนึ่งนะครับวันนี้นะครับจะเห็นว่าหุ้นในกลุ่มสื่อสารถือว่ามีแรงเก็งกำไรกันเข้ามาแรงมากๆนะครับก็น่าจะได้รับปัจจัยหนุนจากความชัดเจนการประมูล สี่จี รอบใหม่นะครับรอบที่สองนะครับซึ่งทางกสทช.เองก็เคาะวันประมูลออกมาเป็นที่เรียบร้อย ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับก็เร็วขึ้นมาประมาณสักหนึ่งเดือนด้วยกันครับจัสมินนะครับวันนี้นำมาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับบวกขึ้นมา ตอนนี้ล่าสุดนะครับบวกไป ยี่สิบสี่ สตางค์ราคาอยู่ที่ สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ Advance ตามมาติดๆนะครับตอนนี้บวกไปแล้ว หนึ่งบาท หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทห้าสิบ ส่วน ที พี บี ไอ นะครับตอนนี้บวกขึ้นมา สามสิบ สตางค์ บี ดี เอม เอส นะครับโรงพยาบาลกรุงเทพปรับตัวบวกขึ้นไป สิบ สตางค์ ซี พี โอ นะครับหุ้นเซเว่นนะครับวันนี้ปรับตัวบวกขึ้นมา ยี่สิบห้า สตางค์ราคาล่าสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาทครับอันนี้คือภาพการลงทุนในหุ้นไทยนะครับในรอบครึ่งวันแต่ต้องเตือนนักลงทุนด้วยนะครับว่าในการซื้อขายภาคบ่ายอาจจะมีแรง take profit หรือว่าขายทำกำไรออกมานะครับก่อนที่เราจะหยุดยาวช่วงสงกรานต์ครับจากภาพของตลาดหุ้นนะครับอยากให้ดูทิศทางความเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันดิบนะครับอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยนะครับที่ช่วยเป็นปัจจัยบวกกับภาพของการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันดิบอย่างล่าสุดนะครับเมื่อคืนนี้ในการซื้อขายที่ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับราคาขึ้นมายืนทะลุ สี่สิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ สาม สัปดาห์ด้วยกันปิดไปอย่างที่เห็นนะครับอยู่ที่ สี่สิบจุดสามหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับราคาน้ำมันดิบรอบนี้นะครับก็ได้รับปัจจัยหนุนนะครับหลังจากมีรายงานออกมาว่าแท่นขุดเจาะน้ำมันในสหรัฐนั้นตอนนี้ลดลงไปนะครับรวมทั้งความต้องการใช้น้ำมันดิบจากจีนปรับตัวเพิ่มขึ้นก็เป็นอานิสงส์นะครับทำให้ราคาน้ำมันดิบปรับตัวฟื้นขึ้นมาในช่วงสั้นๆแต่ปัจจัยหลักที่ยังคงต้องติดตามรอดูการประชุมของกลุ่ม โอเปก นะครับที่จะเกิดขึ้นช่วงสุดสัปดาห์นี้ซึ่งบรรดานักวิเคราะห์เองก็มองนะครับว่าน่าจะยังคงกำลังการผลิตน้ำมันดิบไว้เท่าเดิมครับจากภาพของราคาน้ำมันนะครับต่อกันที่ราคาทองคำกันบ้างครับอีกหนึ่งสินค้าโภคภัณฑ์ที่ราคาเองก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับราคาทองคำนะครับก็ได้รับปัจจัยหนุนนะครับมาจากการคาดการณ์ว่าเฟดจะไม่รีบปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรวมทั้งการอ่อนค่าลงมาของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐครับปิดการซื้อขายที่ตลาดโคเม็กซ์นะครับเมื่อคืนนี้ปรับตัวบวกขึ้นไปเนี่ยเกือบเกือบสิบสี่เหรียญด้วยกันนะครับราคาล่าสุดเองก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับตอนนี้แกว่งตัวประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ด้วยกันนะครับก็ส่งผลให้ราคาทองคำในประเทศเองวันนี้ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันครับ ทั้งหมดนี้คือภาพของการลงทุนนะครับโดยเฉพาะในฝั่งของตลาดหุ้นนะครับอยากที่จะเตือนนักลงทุนนะครับวันนี้หุ้นไทยบวกขึ้นมาก็จริงแต่วอลลุ่มยังค่อนข้างที่จะเบาบางนะครับก่อนที่เราจะหยุดยาวกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ยังไงนะครับว่านักลงทุนท่านไหนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำนะครับอาจจะทยอย take profit หรือว่าขายทำกำไรเพื่อป้องกันความเสี่ยงไว้ก่อนครับ